ที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะลองใส่น้ำยา ล้างมือเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองใส่น้ำยาล้างมือดูซิว่ามันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง อ่ะโอเค ประมาณนี้ ฟองก็จะมีอยู่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกันกับพอสนะคะอยู่ที่ช่อง Chill Life Channel ค่ะมาทำสบู่เหลวแบบง่ายๆกันนะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ที่เลือกนะคะ อันนี้จะเป็นสบู่นกแก้วนะคะ สีเหลืองอันนี้จะเป็นกลิ่นของมะลินะคะ หอมมากๆเลย แล้วก็เวลาที่เขาขูดออกมานะคะ เขาจะได้ประมาณนี้นะ จะเป็นผงละเอียดแบบนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปสับต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะวันนี้นะคะจะเลือกเป็นสบู่นกแก้วก้อนสีเหลืองนี้นะคะ เพราะว่า เขาเนี่ยจะขูดออกมาแล้วเวลาขูดนะคะ ขูด เดี๋ยวมันจะหลุดมือนะคะ ก็ขูดถ้าไปกับจานเลย เขาจะออกมาเป็นผงอย่างเงี้ยค่ะ อ่ามันจะเป็นผงละเอียดคือขูดง่ายนะคะ เราไม่ต้องมาสับอีกเนาะเดี๋ยวเราจะทำเป็น สบู่เหลวแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าผงที่ได้มันจะเป็นผงค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ แล้วกลิ่นก็หอมมะลิด้วย อันนี้จะเป็นกลิ่นมะลินะคะ ขูดไปอย่างนี้นะคะ ระวังหลุดมือ ถ้าเราถือก้อนสบู่แล้วมันหลุดมือ แล้วก็อาจจะบาดเจ็บได้ นะคะ ประมาณนี้ ค่ะ เราก็จะใช้สบู่นกแก้วหนึ่งก้อนนะคะ ใส่ไปเลย นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะใช้น้ำค่ะ น้ำนะคะ เราใช้ภาชนะไหนก็ตวงภาชนะนั้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ขอเป็นสี่ส่วนนะคะ สี่ส่วนกำลังดีเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ อ่ะ แล้วเราก็จะไปเข้าในไมโครเวฟนะคะ อืม ก็ ใช้อุณหภูมิ หกสิบ ก็ได้ค่ะ ค่อยๆ ค่อยๆทำทีละนิดนะคะ อันนี้คือเขาจะร้อนมากแล้วนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะคนเข้าไปแบบนี้นะคะ อ่า เราก็จะคนเขานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ถ้ามันไม่ละลายเดี๋ยวเราไปเข้าใหม่อีกรอบให้เขาคลายร้อนลงบ้างนะคะ แล้วค่อยไปเข้าอีกรอบนึง คือเข้าทีละนิดอะค่ะ อ่านี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปอีกรอบนึงนะคะ ก็เขาอุ่นๆแล้วเนาะคลายร้อนลงบ้างแล้วนะคะ เราก็ใส่เข้าไปอีกรอบนึงค่ะ อันนี้เอา หกสิบ องศานะคะ ประมาณ สอง นาที นะคะ ถ้าเราทิ้งไว้แบบว่าเราใส่เข้าไปในไมโครเวฟนานเลยเนี่ย เราจะยกลำบากแล้วมันจะร้อนเกินไปนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ค่ะ รอบนี้คือเหลวแล้วหมดเลยนะคะ เหลวเป็นสบู่เหลวแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพักเขาให้เย็นนะคะ แล้วเราก็จะใส่ภาชนะ เนาะ อ่ะ ค่อยๆทำนะ อย่าใจร้อนทำทีเดียวนะ มันอันตราย เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าเขาจะมีความหนืดมากกว่านี้ไหม อันนี้มันจะออกเป็นน้ำน้ำหน่อยเนาะ นี่นะคะ พอเขาเย็นแล้วเราก็กรอกใส่ภาชนะนะคะ นะคะจะมาลองบีบดูนะคะ เขาก็จะ เหมือนกับมีความเจือจาง มีความเจือจางอยู่นะคะ ประมาณนี้ ฟองก็จะมีอยู่ แนะนำว่าถ้าใครไปทำนะคะ ขอถ้าไม่ได้เน้นปริมาณอะไรเยอะแยะกำลังดีๆนะคะ คิดว่าสัดส่วนน่าจะเป็น สามต่อหนึ่งอะค่ะ ใส่สบู่หนึ่งส่วนแล้วก็ใส่น้ำแค่สามพอไม่ถึงสี่นะคะ เพราะสี่เนี่ยมันจะเหลวไปนิดนึง นะคะ ตรงนี้เราก็เหลือด้วยนะ เราว่าสาม สามต่อหนึ่งกำลังดีค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองใส่ น้ำยา ล้างมือเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองใส่น้ำยาล้างมือดูซิว่ามันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง อ่า โอเค เขาออกมาเป็นฟองนี้อยู่ อาจจะเป็นของเก่าหรือเปล่า อาจจะเป็นของเก่าไล่มา อืม ก็พอได้อยู่ค่ะ มันมีฟองอยู่นะคะ สำหรับล้างมือก็โอเคเลย อืม ได้อยู่ ใช้กับหัว หัวดันน้ำยาล้างมืออันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ ถ้าใครมีนะคะ เขาก็จะดันฟองออกมาเยอะอยู่ค่ะ ใช้ได้นะ อ่า ฟองเขาก็จะเป็นประมาณนี้ ได้อยู่ค่ะ ล้างมือกำลังดี เอาเป็นว่าสัดส่วนนะคะ สี่ต่อหนึ่ง เหมาะสำหรับน้ำยาล้างมือมากๆ แล้วก็ถ้าใครอยากได้เข้มข้นเป็นครีมอาบน้ำให้ผสม สามต่อหนึ่ง นะคะ อ่า โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนะคะ ก็ฝากกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ